สวัสดีค่ะ เพื่อนๆของสมรทุกคนค่ะ ที่กดติดตามเนาะวันนี้วันที่ 3 กรกฎาคมค่ะ 2563 พอดีสระของลุงค่ะเนาะแกมีหอยจุ๊บเยอะแกบอกว่าอย่างนี้เนาะ แต่ก่อนน้ำมันเยอะ เพราะแกมีแผงโซลาร์เซลล์แกจะดูดน้ำพักไว้ที่ในสระนี้แหละค่ะ ทีนี้ ตอนนี้ข้าวมันพอจะใส่น้ำแล้วเนาะแกก็เลยมาดูดน้ำอะจากสระเนี้ยขึ้นใส่ข้าวค่ะทำให้น้ำในสระมีน้อยลุงก็เลยบอกว่าเฮ้ย ไปหาดูหอยจุ๊บเด้อมันเก็บได้แล้วแหละ สมรก็เลยมาค่ะ มาเก็บหอยจุ๊บค่ะ ตอนเย็นๆแล้วเนาะบ่าย 3 โมง 4 โมงแล้ว อากาศไม่ร้อนแล้วเพราะมีต้นไม้คอยบังแดดให้เนาะสมรก็ลงมาข้างล่างค่ะเก็บได้ประมาณหนึ่งแล้ว อยากให้เพื่อนๆได้เห็นค่ะ เห็นเขาว่าเป็นหอยนี้เป็นหอยที่มันไม่ค่อยใหญ่เนาะแต่มันเนื้ออร่อยเขาว่างี้นะคะ ตอนแรกมาเก็บเสร็จจะถ่ายเพื่อนๆดู แต่พอมาเห็นในเรียกอะไรคะใบมะพร้าวทางมะพร้าวที่น้องมันเอามาลอยตอนที่น้ำเยอะนะคะ ดูสิคะดูสิคะเนี่ยมันเยอะมากเลยค่ะ หอยเห็นไหมคะหอยจุ๊บทั้งนั้นเลยค่ะเห็นไหมคะทั้งนั้นเลย ซึ่งแต่ส่วนมากตามที่สมรเห็นมันจะเป็นหอยลายๆใช่ไหมคะเนี่ยหอยจุ๊บลายเนาะหอยจุ๊บไอตัวดำก็มีมั่งแต่ไม่เยอะค่ะไอตัวหอยลายๆนี่เยอะมากเลย สมรได้มาโอ้โหแค่ก้านเดียวเนี่ยมันก็น่าจะพอนะคะ เดี๋ยวดูก้านนี้ เดี๋ยวยกไปดูนะคะอุ้ยตายละหลุดดูนะคะ ดูเยอะมากจริงๆเลย ซึ่ง ถ้าเราจะทำเอามาทำพันธุ์เนาะพูดถึงเอาไปเลี้ยงอะเลี้ยงต่อโอ้ยมันคงจะสุดยอดอันนี้ตัวใหญ่หน่อยค่ะเนี่ยนะนี่ไอพันธุ์เนี้ยมันจะหายากนิดนึงเนาะไอพันธุ์ดำๆเนี่ยค่ะเนี่ยไม่ค่อยเห็นอาจจะขึ้นตอนเช้าเห็นน้องบอกว่าขึ้นเช้าเดี๋ยวผมเก็บให้เกรงใจเขาค่ะก็เลยมาเก็บเองเนี่ยค่ะเนี่ยนะเห็นไหมคะอันนี้พันธุ์ตัวไหนไม่รู้รู้ถ้าเก็บไปก่อนละค่ะไม่ค่อยรู้หรอกค่ะหอยอะไรรู้แต่มันเป็นหอยในสระเลี้ยงหมดละค่ะสมรจะเอาไปพักไว้ก่อนเนาะเนี่ยค่ะ เยอะจริงๆ เยอะแล้วค่ะเนี่ยว่าจะพอแล้วค่ะเนี่ยเยอะแล้วว่าถ้าเป็นโลแล้วเยอะมากๆเลย เนี่ยดูสิคะโอ้โหไม่เชื่อเลยนะคะเนี่ยหอยอะไรมันจะมาเยอะแยะมากมายขนาดนั้นอดไม่ได้ที่อยากให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ นี่ค่ะ เจ้าของไปไหนไม่รู้คะเนี่ย เมื่อกี้คุยกันเสร็จแล้วหายไปเลย ดูสิคะ รวบเลยค่ะ ไม่ได้เก็บนะคะ เห็นไหมคะ รวบเอาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เยอะมากค่ะ เยอะจริงๆ เอาเป็นกุถังได้เลยค่ะเนี่ย แต่ถ้าเราจะทานยังทานไม่ได้ค่ะ มันเล็กเนาะ ต้องรอให้เขาใหญ่ๆก่อน อึ๊บ เดี๋ยวยกอันนี้มาดูเนาะ ให้มันสุดเลย อยากให้ทุกคนได้เห็นค่ะ เห็นไหมคะ เยอะไหมคะ เยอะมาก เห็นแล้วออนซอนค่ะ ให้เขาลงก่อนเนาะ ให้เขาจมน้ำไปก่อน น่าจะพอแล้วค่ะ ไม่ต้องเก็บเยอะแล้วค่ะ ดูสิคะ เห็นไหมคะเนี่ย เก็บมารูดหน่อยก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ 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 เนี่ย เพียบ ตกก็เพียบ สมรยกให้ดูอีกรอบหนึ่ง ดูสิคะ แต่ก้านอะ มีใครถ่ายให้ ถ่ายเองค่ะ แต่กล้องสั่นไปนิดนึง เห็นไหม เยอะมากเลยค่ะ นี่สมรเก็บนิดเดียวเองค่ะ น่าจะพอแล้ว โอ้ย ดูสิคะ เยอะแยะมากมาย แต่น้องก็ไม่เคยหวงเนาะ ใครจะมาแบ่งไปทำพันธุ์ ก็บอกแนะนำเขาอยู่ เป็นไปได้ก็ขายมั่งก็ได้เนาะ ไอตัวนี้เยอะอะ หมอไม่แน่ใจว่ามันเป็นหอยพันธุ์อะไรอะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันจะแตกต่างกับตัวลายอะ เนี่ยมันค่ะ มันคือหอยอะไรคะเนี่ย มันต่างกับตัวนี้ อันนี้มันลายๆอะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะ ให้ล้างน้ำก่อนเนี่ย เห็นไหมคะ มันจะมีสองอย่างอะ นี่ค่ะ ข้างๆเนี่ย หอยทั้งนั้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดำเมื่อมเลย เยอะแยะเลยค่ะ แค่นี้ก็ว่าเนาะ เก็บละ เย็นละ เดี๋ยวสมรจะกลับบ้านก่อนค่ะ เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงต่อที่บ้านค่ะ ไปขยายพันธุ์ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ